คลิปนี้ก็เป็นทางออกให้กับท่านผู้มีความกังวลมีความทุกข์ก็จะได้คลายทุกข์ได้ว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วเราก็ไม่มีอะไรเราจะปลอดภัยและเราจะมีทางออกเนี่ยในทางไหนบ้างนะครับสิ่งสำคัญสติปัญญาต้องมีสติมีปัญญาแล้วก็ให้มีสมาธิในเรื่องการนำเอาความรู้ต่างๆเนี่ยทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยขอให้คิดก่อนที่จะไปทำแล้วก็คิดไปก่อนทำคิดแบบมีหลักมีการนะครับผมพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่เราเรียกว่าชงนั้นเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าสองพลังก็คือระหว่างไฟกับธาตุทองนะครับมันพิฆาตกันในเรือนไม้ก็คือว่าอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์สิ่งที่คำว่าชงนั้นแปลว่าอะไรคือการเปลี่ยนแปลงนะครับชงมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกแต่มันหมายความว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับสำนักธรรมอี้ทงตึงนะครับผมอาจารย์ธรรมสรอิสราพินิจวันนี้ก็ จะมาคุยกันเรื่องของปีชงสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งเป็นปีก็เรียกว่าหยิมอิงนะครับหยิมอิงเนี่ยเราก็จะนับเริ่มต้นเนี่ยปีใหม่ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เรียกว่าในวันนี้เป็นวันเปลี่ยนศาสตร์เราเรียกว่าศาสตร์ลิบชุงคำว่าลิบแปลว่าเริ่มเริ่มนะชุงแปลว่าฤดูกาลใบไม้ผลิเราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรคือคำว่าชงนะครับไอตัวชงนี่ตัวตรงเลยเราเรียกว่าปีวอกเพราะฉะนั้นเนี่ย คนปีวอกเนี่ยมันก็มีระดับนะครับก็เรียกว่าไปถึงอายุเนี่ยร้อยสองปีนะครับแก่ที่สุดร้อยสองปีเพราะฉะนั้นผมก็จะมาลำดับนะครับว่าเวลาเราพูดถึงชงเนี่ยนะครับหมายถึงพลังนะครับพลังความหมายเนี่ยทางโหราศาสตร์เนี่ยพลังธาตุทองนะทองมันจะมาเจอไม้ก็เรียกว่าชงกันแต่คราวนี้ปีนี้มันเป็นปีขานในปีขานเนี่ยเราเรียกว่า เป็นปีที่เริ่มต้นมีพลังเป็นธาตุไฟนะฮะแต่พื้นที่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่พลังธาตุไม้ผมพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่เราเรียกว่าชงนั้นเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าสองพลังก็คือระหว่างไฟกับธาตุทองนะครับมันพิฆาตกันในเรือนไม้ก็คือว่าอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ เลยกลายเป็นว่าคนปีวอกเนี่ยก็มาชงกับขานแต่จริงๆในรายละเอียดเวลาเราพูดถึงชงเนี่ยนะครับเราต้องมาดูว่า สิ่งที่คำว่าชงนั้นแปลว่าอะไรคือการเปลี่ยนแปลงนะครับชงมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกแต่มันหมายความว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคนที่กลัวเนี่ยกลัวอะไรครับกลัวว่าอย่างเช่นชีวิตเนี่ยสุขสมบูรณ์อยู่แล้วสบายอยู่แล้วและจู่ๆเนี่ยคนปีวอกบอกปีนี้เป็นปีขานอุ้ยตายแล้วชงชงแปลว่าอะไรเออมันจะมีการเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยนะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของเอ่อชีวิตคนเราเนี่ยนะครับเราก็คงคำว่าเปลี่ยนเราเรียกว่าพัฒนาดีกว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องการพัฒนาเรารู้สึกว่าจะพัฒนามาในทางที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกันไป นะครับบางคนเนี่ยที่มีใจก็เรียกว่าพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็มีศีลสมาธิปัญญาคำว่าศีลก็คืออะไรครับก็หมายถึงว่าถ้าเป็นศีลห้าเราก็รู้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นศีลของคนนอกจากศีลห้าแล้วเนี่ยหมายถึงเป็นคนที่มีอยู่ในระเบียบนะฮะอยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์มีวินัยคนเหล่านี้เนี่ยก็มักจะไม่ค่อยได้เกิดเรื่องนะครับเพราะชีวิตเขาอยู่กับคำว่าศีลในที่นี้ก็อยู่ในวินัยของตัวเองนะครับคำว่าวินัยเนี่ยมันสิ่งสำคัญมากไม่ว่าวินัยในการทำงานวินัยในการใช้จ่ายเงินใช่ไหมครับวินัยในการครองตนเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยถ้าคนเราเนี่ยมีกติกานะมีกฎกติกาตัวเองแล้วก็จะทำอะไรต่างๆเนี่ยวิเคราะห์ที่มาที่ไปเราจะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเราชีวิตเราถ้าเรายืนอยู่อย่างเงี้ยชีวิตเราก็จะไม่มีความประมาทเมื่อไม่มีความประมาทเนี่ยไอ้คำว่าชงเนี่ยมันก็จะต้องไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะคำว่าชงเนี่ยในปีนี้นะครับขานมันก็จะเจอจะไปเจอกับตัววอกนะฮะสำหรับคนที่ ปีวอกนะครับแล้วก็อายุหนึ่งร้อยสองปีครบหนึ่งร้อยสองปีในปีนี้โดยเฉพาะในเดือนพฤษภานะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอายุสังขารอายุสังขารความหมายก็คือถ้าท่านมีพ่อแม่หรืออะไรต่างๆมีผู้ที่ต้องดูแลอยู่นะครับอยู่ในวัยครบหนึ่งร้อยสองปีเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังอยู่ใกล้ชิดหน่อยถือว่าสังขารเนี่ยอายุธาตุเนี่ยได้เดินมาถึงเดือนพฤษภาในปีสองห้าหกห้าเนี่ยก็จะสิ้นอายุไขความหมายก็คือธาตุเนี่ยของคนเราเนี่ยมันก็มีอายุไขของมันนะครับแล้วก็ เมื่อเดินถึงอย่างสำหรับคนที่ยังแข็งแรงสมบูรณ์เราก็จะลำดับลงมาได้เลยว่าอายุเท่าไหร่นะสำหรับเด็กเราจะต้องดูยังไงถ้าเป็นเด็กเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าคนปีวอกเนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเด็กที่ ซุกซนนะครับเป็นเด็กที่ซุกซนแล้วก็ชอบวิ่งเล่นนะไม่อยู่สุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเด็กที่ซุกซนเนี่ยก็จะระวังเรื่องการวิ่งเล่นจะหกก็ล้มได้ง่ายเด็กเนี่ยคือวอกวอกเนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวนะเราเรียกว่าธาตุทองที่มันเคลื่อนไหวเพราะการเคลื่อนไหวเนี่ยก็หมายความว่าการซุกซนของเด็กเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าได้ก็เรียกว่าเด็กก็จะเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งเล่นซุกซนนะครับแล้วก็พอไปอยู่ในในเดือนบางเดือนเนี่ยมันก็ระวังจะตกจากที่สูงด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าชงชงก็คือจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดแล้วมันจะเกิดขึ้นนะครับถามว่าร้ายแรงไหมพอผมพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทุกคนก็รู้อ๋อคำว่าชงตรงนี้มันสาเหตุน่ะมันคืออย่างนี้นะเกี่ยวกับการเดินอ่าเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะของเด็กเพราะฉะนั้นเด็กที่มันปีวอกเนี่ยเราต้องดูแลนะครับก็เรียกว่าทุกครั้งสิ่งที่เราบอกว่าแล้วอาจารย์จะแก้ด้วยมันแก้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยมีกายกับจิตสองตัวนะฮะจิตเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวบอกให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวนะเด็กมันคิดอะไรได้มันอยากซนเนี่ยไม่มีใครไปคุมเขาได้เลยบอกอาจารย์ไม่มีอะไรแก้ไปห้อยอะไรก็ได้หาอะไรไปแขวนได้ไหมบอกโอ้ยผมจะไปบังคับจิตเขาได้ยังไงเด็กเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ดูแลนะแล้วเราก็ต้องคอยเมื่อเราต้องใส่ใจด้วยไม่ใช่โยนไอ้นี่ภาระบอกว่าสินแสเขาดูแล้วเอานี่มาห้อยไม่ละครับเด็กมันก็ยังซนมันก็ไม่มันมันก็ไม่หายอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อลูกฉันเนี่ยมีสามคนอ่ะลูกคนนี้ปีชงชงปีนี้มันคืออะไรมันจะหกล้มจะหกล้มแล้วเราต้องทำยังไงอ่าเราก็ต้องดูแลละเวลาไปเล่นนะไปสวนสนุกหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องดูละว่าเออคอยใส่ใจเฉพาะลูกคนนี้นะเด็กคนอื่นอาจจะไม่ใช่ปีวอกนะแต่เป็นปีวอกเนี่ยปีนี้ก็เรียกว่าอาจจะตกตกง่ายต่อมาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะวัยที่ก็เรียกว่าอาจจะสิบกว่าอายุสิบกว่าเนี่ยเริ่มต้นหกอายุหกปีแล้วต่อมาบวกไปอีกสิบนะสิบสองนะก็เรียกว่าตอนสิบแปด สิบแปดก็จะมีปีวอกอีกปีหนึ่งนะครับเด็กคนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาได้นี่ก็เรียกว่าชงนะชงคือสิ่งที่เราคิดไว้แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงเพราะการเรียนการศึกษาก็อาจจะลงลงตรงนี้แต่ว่าไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนในสิ่งที่สาขาชอบไม่ได้ศึกษาอันนี้ก็เรียกว่าชงเหมือนกันน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวเลยเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยคนปีวอกนะครับเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจำนวนเนี่ยนะสิบสองราศีเนี่ยคนปีวอกเนี่ยเป็นคนที่หัวไวที่สุดมือไม้ไวที่สุดคุณสังเกตลูกคุณเนี่ยคิดอะไรตอบอะไรเคลื่อนไหวอะไรเร็วมากเพราะคนปีวอกเนี่ยเออมันก็ถึงบอกว่าคนโบราณก็เลยเปรียบเสมือนลิงใช่ไหมลิงที่มันชาญฉลาดแล้วมันก็มือไม้ไวพวกนี้ก็จะเรียกว่าถือว่าเออเขามีเออในสิบสองราศีเนี่ยปีวอกก็เป็นปีหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นคนที่สติปัญญาเฉียบแหลมนะครับหัวไวตามทันเพราะฉะนั้นผมไม่เคยเป็นห่วงหรอกสำหรับปีชงปีนี้เพราะว่าอะไรเพราะคนปีวอกเนี่ยมีคือเรียกว่าความรู้แล้วก็ปัญญาสมองเขาอะเป็นอาวุธเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้เพราะว่าคนปีวอกเนี่ยเป็นคนที่เก่งก็เรียกว่าทองเกิดน้ำทีนี้พวกทองเกิดน้ำเนี่ยความหมายในตามหลักเอ่อก็เรียกว่าหลักของโหราศาสตร์เนี่ยเป็นพวกที่ก็เรียกว่าปัญญาชนก็จะอยู่อยู่ในแวดวงการเงินนะครับการเงินการธนาคารภาคเศรษฐกิจเนี่ยเพราะฉะนั้นคนคนปีวอกก็ยังหมายถึงนักกีฬาเพราะว่ามีความคล่องแคล่วว่องไวพวกนี้ก็จะเป็นนักกีฬาด้วยแล้วก็คนปีวอกที่ผมเจอมากเลยนะก็คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของพวกสื่อนะครับพวกคอมพิวเตอร์โอ้โหเก่งมากเลยเกือบทุกๆคนเลยนะที่มันจะต้องมีตัวนี้อยู่นะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คือธาตุทองธาตุทองเนี่ยเป็นตัวประมวลผลเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นธาตุทองเนี่ยหัวจะดีมากนะอีกรอบนึงขึ้นมาก็คือมันก็จะมีวัยอยู่ช่วงสามสิบถ้าผมจำไม่พลาดนะสามสิบเนี่ยโอ้ยวอกตัวนี้เนี่ยในจำนวนวอกทั้งห้าตัวเนี่ยวอกตัวนี้ธาตุน้ำเนี่ยยิมซิงก็ว่าเป็นอ่า เป็นคนที่ก็เรียกว่าวอกธาตุน้ำเนี่ยโอ้คนนี้เก่งมากเพราะฉะนั้นเป็นปีอีกปีหนึ่งซึ่งเขาอาจจะประสบความสำเร็จหลายๆเรื่องนะครับเพราะธาตุน้ำเนี่ยคือปัญญาเมื่อคนเรามีปัญญาเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคอะไรได้ชีวิตคนเราเนี่ยอยู่กับอะไรฮะอยู่กับประสบการณ์ความรู้ประสบการณ์คือสิ่งที่ไปเรียนรู้ฝึกฝนความรู้คืออะไรเราไปเรียนมาพ่อแม่สอนเราอบรมเรามานี่เป็นความรู้พื้นฐานใช่ไหมครูบาอาจารย์สอนเราแต่ประสบการณ์เนี่ยมันสำคัญที่สุดนะชีวิตคนเราถ้าเราขาดประสบการณ์เนี่ยมากกว่าความรู้ที่เราเรียนรู้อีกเราเรียนแค่เป็นพื้นฐานแต่ประสบการณ์เนี่ยมันจำเป็นนะอย่างกรณีผมเนี่ยจบบัญชีมาผมก็จะต้องคือเรามีหลักการเดบิตเครดิตทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องมีตัวมาตัวไปมีเหตุมีผลใช่ไหมครับการเป็นคนที่มีเหตุมีผลเนี่ยเขาเรียกว่ามีหลักการเอ๊ะพอมีหลักการเนี่ยเวลาเกิดเรื่องเราก็จะไม่โทษอะเราก็ต้องโทษว่าเอ๊ะแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะการชงเนี่ยเราก็บอกอ๋อการชงเนี่ยมันเกิดจากปีวอกปีวอกเนี่ยเป็นธาตุทองเกิดน้ำเมื่อทองเนี่ยมาเจอเอ่อไม้ในปีนี้เอ่อสองตัวเนี่ยมันมันเกิดการเคลื่อนไหวนะครับเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวพอการเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยมันก็จะ เราเองเราก็จะต้องเอ่อมันมีเคลื่อนไหวทั้งดีกับไม่ดีเราก็ต้องมาดูเอ๊ะแล้วมันดีหรือไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องดีไม่ดีอ่ะมันก็อยู่ที่ผมก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนปีวอกเนี่ยธาตุทองเนี่ยปัญญาดีเฉียบคมเขาสามารถพัฒนาตัวเขาเองได้เพราะฉะนั้นคนธาตุทองเนี่ยบอกได้เลยคนปีวอกอ่ะผมไม่ค่อยเป็นห่วงหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าเป็นเป็นนักษัตรที่ก็เรียกว่ามีความรู้และสมองเฉียบแหลมนะก็เรียกว่าแต่ละวัยเนี่ยมีคุณสมบัติเพราะว่ามันมีห้าธาตุวอกเนี่ยทั้งหมดแหละมีห้าธาตุมีธาตุไม้นะครับอายุเจ็ดสิบกว่าไม้แล้วมีธาตุไฟนะธาตุไฟนี้อายุหกสิบกว่าไฟแล้วก็ดินห้าสิบกว่านะครับดินแล้วก็ทองอยู่ราวๆสี่สองหรือสี่สามเนี่ยแล้วก็ทองแล้วก็น้ำนะธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าธาตุเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเขาเรียกว่าลิงห้าตัวนี้มันจะเก่งคนละอย่างมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีความชาญฉลาดนะถ้าพอผมพูดถึงว่าคอมพิวเตอร์ปั๊บโอ้อันนี้ต้องเป็นธาตุทองนะคือวัยสี่สิบกว่าเนี่ยเป็นธาตุทองที่เก่งเรื่องอะไรครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องประมวลผลการบริหารการจัดการเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับสื่อโซเชียลโอ้คนนี้จะเก่งเพราะสมองก็จะไวแล้วคนนี้จะตั้งตัวได้เร็วเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นคนปราดเปรียวสมองเขาเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยจะชาญฉลาดคือไม่ยอมแพ้เขาจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคแล้วเขาจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆในโลกใบนี้ได้ในยุคเนี่ยก่อนที่ตอนที่มันมีโหราศาสตร์จีนเนี่ยผมเชื่อคอมพิวเตอร์ไม่มีนะแต่ว่าเอาละในยุคนี้เราก็ต้องรู้ว่าไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันหมายถึงอะไรอ๋อคือธาตุทองการประมวลผลเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์จีนมันก็ต้องไปตามยุคของมันแล้วเราก็ต้องในฐานะที่เราศึกษาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเอาละเมื่อตัววอกเนี่ยในปีนี้ชงเนี่ยมัน หลายระดับเหลือเกินหลายช่วงอายุเหลือเกินนะครับมีทุกช่วงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกช่วงอายุเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาอย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ยคือไม่น่าห่วงไม่มีอะไรและส่วนราศีอื่นนะขณะนี้ชงโดยตรงเลยนะชงตรงๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชงตรงๆเนี่ยแต่ว่าบอกเนี่ยเอาตัวรอดได้หนักเป็นเบาได้เพราะเขามีปัญญาที่ฉลาดเพราะปัญญาที่ฉลาดเนี่ยเวลาเขาไปพบไปเจอมีเรื่องราวเนี่ยเขาสามารถเอาตัวรอดได้คือเรียกว่าทองเกิดน้ำเออในตำแหน่งเนี่ยนะครับทั้งหมดห้าธาตุธาตุทองเนี่ยคนที่มีธาตุทองนะฮะถือว่าเป็นผู้ที่ก็เรียกว่าได้เปรียบที่สุดเลยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าธาตุทองเป็นธาตุแห่งการบริหารการจัดการธาตุทองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการเงินการทองธาตุทองเนี่ยก็สติปัญญาความรู้และธาตุทองเนี่ยเป็นตำแหน่งของสมาธิสติสมาธิเพราะเวลาผมไปเห็นคนไหนมีธาตุทองเนี่ยนะแล้วก็ผมจะดูเลยทองมันจะมีขึ้นฟ้าเนี่ยฟ้าลิขิตไอ้ลิงตัวเนี้ยมีสติสมาธิส่วนปัญญาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวปัญญานี่หลากหลายเลยนะครับเราก็จะแนะนำว่าเออเนี่ยปีนี้นะคุณปีวอกใช่ไหมเออปีวอกเนี่ยคุณต้องไปทำอะไรครับก็เรียกว่าไปแผ่บุญกุศลนะแผ่บุญกุศลไปก็เรียกว่าเทกระจาดถ้าเป็นผมเนี่ยบอกปอเต็กตึงไปปอเต็กตึงเลยร่วมกตัญญูก็ได้เดี๋ยวจะน้อยใจ <laughs> สองที่เนี่ยแล้วไปทำอะไรเกี่ยวกับเทกระจาดครับการเทกระจาดดียังไงเพราะว่าทองมันเกิดน้ำพอมันทองเกิดน้ำเนี่ยไม้มีปัญหาไหมไม้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าทองกับไม้มาเจอกันพิฆาตกันโดยตรงเกิดอะไรขึ้นนะไม้หักนะเพราะคำว่าทองก็คือลมลมเนี่ยที่มีกำลังสูงเนี่ยมันโค่นไม้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็เรียกว่าขับรถเราอยู่ในตำแหน่งการเคลื่อนไหวคือวอกเขาก็เลยกลัวว่าชงคืออะไรครับชงก็คืออะไรไปชนต้นไม้เกิดจากเราอ่ะคนปีวอกใจร้อนรวดเร็วแล้วก็ไปชนต้นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าชงมันเลยกลายเป็นว่าเอ่อเราจะเกิดอุบัติเหตุเกิดจากตัวเราเองถ้ามีเรื่องก็คือตัวเราเองเอาละก็เรียกว่าโดยปีชงในปีนี้ผมก็จะให้ความสบายใจกับทุกท่านแล้วก็อาจจะมีอาจารย์หลายๆคนที่ออกมาโอ้ปีหมูก็ชงอันนั้นก็ชงอันนี้ก็ชงผมบอกได้เลยนะครับว่าการชงนั้นเนี่ยที่แท้จริงนั้นเนี่ยแล้วจะเกิดเรื่องอะไรมันก็ต้องไปดูจากอะไรครับรูปดวงชะตานะครับรูปดวงชะตา ถ้าท่านได้ดูนะครับคลิปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถติดต่อกับแอดมินแล้วก็ฝากนะครับส่วนระเบียบมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ศึกษาเอานะครับก็เรียกว่าฝากดวงชะตาแล้วก็ให้ระวังเรื่องอะไรทีมงานเราเนี่ยนะครับก็จะพยายามจะรีบๆประมวลผลแล้วก็ให้ท่านนะระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ผ่านพ้นจากเรื่องวิกฤตต่างๆเนี่ยนะครับสำหรับคนปีวอกนะครับส่วนคนราศีอื่นๆถามว่าคำว่าชงเนี่ยมันก็มีบ้างนะตั้งแต่อุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันไม่ราบรื่นนะแต่ถึงกับความเป็นความตายก็ถือว่าให้เป็นไปตามสังขารนะฮะสังขารเนี่ยของคนเรามันมีอายุของมันเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับการปีชงในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นปีที่มีความเหน็ดเหนื่อยจริงๆนะฮะเพราะน้ำมันไปเกิดไม้เนี่ยก็ถือว่าคนที่เกิดในราศีนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากนะครับแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะปีนี้ผมบอกเลยเป็นภาวะที่เศรษฐกิจนั้นก็ยังคงจะต้องก็เรียกว่าต้องทำงานกันเรียกว่าสุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยแต่ว่าถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรเหนื่อยหน่อยครับมันไม่มีเหตุร้ายแต่มันเหนื่อยนะครับแค่เหนื่อยเราก็แย่แล้วฮะเพราะฉะนั้นขอให้ทำตัวให้แข็งแรงแล้วก็ส่วนว่าใครมีเครื่องข้อกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการชงหรืออะไรต่างๆก็ขอให้รายการนี้เนี่ยนะครับคลิปนี้ก็เป็นทางออกให้กับท่านผู้มีความกังวลมีความทุกข์ก็จะได้คลายทุกข์ได้ว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วเราก็ไม่มีอะไรเราจะปลอดภัยและเราจะมีทางออกเนี่ยในทางไหนบ้างนะครับสิ่งสำคัญสติปัญญาต้องมีสติมีปัญญาแล้วก็ให้มีสมาธิในเรื่องการนำเอาความรู้ต่างๆเนี่ยทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยขอให้คิดก่อนที่จะไปทำแล้วก็คิดไปก่อนทำคิดแบบมีหลักมีการนะครับและชีวิตเนี่ยเราจะอยู่กันแบบไม่ว่าครอบครัวคนใกล้ชิดทั้งหลายเนี่ยเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีแต่ความปลอดภัยแล้วก็สงบสุขและอีกอย่างหนึ่งการไปทำบุญต่างที่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยพูดอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะว่าเราจะไปทำบุญที่ไหนยังไงอะไรแต่เอาเป็นว่าปีวอกไม่มีอะไรน่าน่าน่าเกรงกลัวอะไรก็ขอให้ไม่ว่าจะราศีอื่นคนที่อาจจะไปดูที่อื่นแล้วกลัวเรื่องอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับก็เรียกว่าผ่านรายการนี้แล้วก็ฝากคำถามไว้ก็ขอยุติในเรื่องของปีชงนี้นะฮะขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้สวัสดีครับ